บ้านนอกแล้วไงไม่เห็นต้องมาด่า ไม่สวยและไม่รวยเส้นสายจนก็เจียมหัวใจไม่ขอ
มีอะไรครับคุณดวงยี่หวา
แล้วจะยืนคุยอยู่แบบนี้เหรอ ขึ้นมาบนรถก่อนสิ น่าแป๊บเดียว
รถใครอ่ะ
คุณเฮ้ย รถคุณดวงยี่หวานี่หว่า
เฮ้ย เขาไปไหนกันน่ะ
วิ่งตามไปสิวิ่งตาม
ไม่ทันหรอกรถเร็ว
นี่คุณจะพาผมไปไหนเนี่ย
ฉันไม่พานายมาปั้มหรอก ฉันแค่จะพานายมาเลี้ยงขอบคุณนิดหน่อยเท่านั้นเอง งานฉันก็เยอะแยะไม่ได้มีเวลาว่างนะหรอก
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
ฉันขอชาโต้ลาตู แล้วนายล่ะ
ขอน้ำเปล่าครับ
เอาน้ำเปล่าให้คุณผู้ชายที่หนึ่ง
ได้ครับ สักครู่นะครับ
ไม่ดื่มด้วยกันหน่อยเหรอ
ผมไม่ดื่ม
หายากนะ ผู้ชายที่ปลอดสารพิษอย่างนาย โตมาจากวัดแล้วสิ
ใช่ครับ ผมอยู่วัดมาตั้งแต่เด็ก ก็เลยถูกอารมณ์สั่งสอนเรื่องศีลห้ามาตลอด ถึงรู้ว่าเหล้าน่ะ ทำให้คนขาดสติ ถ้าเกิดวันนั้นคุณไม่ดื่มเหล้าก็คงจะไม่เกิดเรื่อง
ทำอย่างกับยายน้อยแฟนนายเนี่ยไม่กินเหล้างั้นสิ
น้อยเป็นเด็กดีครับ
ฉันเห็นมาเยอะแล้ว พวกที่ใสๆมาจากบ้านนอก วันหนึ่ง พอเจอแสงสีในกรุงเทพก็เสียผู้เสียคน ยิ่งกว่าพวกเจนโลกซะอีก อย่าชะล่าใจไปหน่อยเลย นายกับนางน้อยเนี่ย ยังต้องมีบทพิสูจน์ในความรักอีกเยอะ
มันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรของคุณ
ก็ไม่รู้สินะ สมัยเนี้ย ยังมีคนเชื่ออีกเหรอว่ารักแท้มีจริง
คุณอาจจะยังไม่เคยเจอ แต่ผมเจอแล้ว ขอบคุณมากนะสำหรับน้ำเปล่า และต่อไปนี้ คุณก็ไม่ต้องคิดแล้ว ว่าคุณจะติดหนี้บุญคุณผม กลับบ้านแล้วนะ
นี่ นายนโม เดี๋ยวก่อนสิ พี่โจ พี่โจ นายนโมมันกลับไปแล้วอะ แต่ถ้าเกิดมันกลับก่อนอย่างน้อยเนี่ยเราก็เสียเวลาเปล่าสิ
ไม่ต้องเป็นห่วงครับ พี่โจ้ทำอะไรเนี่ยพี่มีก๊อกสองตลอดนะ ดู ไง เดี๋ยวถ้าน้องมารีโทรมาว่าสองคนนั้นยังไม่มีปัญหาอะไรกันเนี่ย พี่จะส่งคลิปนี้ให้น้อยเอง
แหมบ้านไม่หนีไปไหนหรอกน้อย
พอดีว่าน้อยเหนื่อยนะคะ อยากจะพักผ่อน
พรุ่งนี้งานเช้าด้วยนะ เราไว้เจอกัน
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ฮะ น้อยมาแล้วน้อย อย่าทำท่าพิรุธสิ
แกพูดก่อนเลยฉันไม่พูดหรอก
ฉันหลับแล้ว
ไม่หลับตื่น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 เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวน้อยน้อย
สวัสดี
พี่ทานข้าวกันหรือยังจ๊ะ
อ๋อทานหรือยัง ทานยังทานแล้ว
ทานแล้ว
แล้วนี่พี่นโมไปไหนอะ
นโม
ไปไหนเคียวไปไหน
ไปด้านข้างนอกไปข้างนอก
อ๋อไปข้างนอกเหรอแล้วไปนานหรือยัง
ไปนาน
ไปนานไหม
ชั่วโมงกว่าแล้วก็ก่อนอ่อนไปก็คุยโทรศัพท์แล้วก็วางไว้แล้วก็ไปเลยเฮ้ย
โทรศัพท์ไม่ได้ถาม
อ้าว นี่รีบไป จนลืมโทรศัพท์เลยเหรอจ๊ะ
อะไรของเขาอีกเนี่ย ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ นี่เพื่อนพี่นโมเหรอคะ
น้อยน้อย นี่ฉันเองนะดวงยี่หวา นั่นน้อยใช่ไหมนโมกลับไปแล้วน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งวางสิ อย่าคิดมากนะ คือเราแค่ คุยกันเฉยๆนะจ๊ะ ไม่มีอะไรจริงๆสาบานได้เลยนะ
มันยืนสิงต้นไม้อะไรอยู่เด้อ น้อย เออ <coughs> น้อยกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ก็กลับมาทันที่จะได้เห็นอะไรดีๆนี่แหละจ้ะ แล้วพี่นโมล่ะไปไหนมา
คือ พี่
พี่ไปกับดวงยี่หวามาใช่ไหม
เออ คือฉันว่าแบบนี้เราค่อยๆพูดค่อยๆจากันเนาะ
น้อย เรื่องพี่กับโดยี่หวาเนี่ยมันไม่มีอะไร เราเคลียร์เรื่องนี้กันไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอ้คราวที่แล้วอ่ะ น้อยก็พอเข้าใจได้ ว่าเขาอยากจะแกล้งน้อย แล้วนี่พี่มีเหตุผลอะไรที่ต้องไปกับเขา พี่บอกน้อยมาสิ
ก็ นี่น้อยน้อยน้อย
เฮ้ยน้อยน้อยน้อย
หอมจังเลยอะพี่ข้าวจี่ใช่ป่ะ
ทำให้น้อยกินน่ะน้อยชอบ น้อยจะหายโกรธ
แต่ว่าน้อยอ่ะออกไปตั้งแต่ตี 5แล้วไง
งั้นก็เอาใส่กล่องไงไปกินตอนกลางวันก็ได้
เออได้เหมือนกันนะ
เฮ้ย หอมมากเลยอะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ช่วงนี้น้อยทำงานดึกแทบทุกวัน ผมว่าพักโรงแรมใกล้ๆออฟฟิศก่อนไหม จะได้พักผ่อนเต็มที่ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง
ได้ค่ะ
เย็นนี้ไปสปากับซันนี่ เธอต้องออกสื่อต้องไปเจอแฟนๆเธอต้องมีออร่า
เป็นถึงสาวน้อยร้อยล้านนะจะนั่งขัดมะขามเปียกอยู่บ้านเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้นะ ต้องไปเข้า beauty spa กับเจ รับรองออกมานะโอ้สวยปังอลังเวอร์ไปเจ็ดทวีป
อาพีนี่เพิ่งออกมาจากงานกันนี่ ทานอะไรกันมาแล้วหรือยัง
อ๋อผมสั่งเบนโตะจากร้านอาหารญี่ปุ่นเจ้าอร่อยเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าน้อยจะได้ไม่เสียเวลาออกไปข้างนอก ยังไงน้อยก็ต้องซ้อมเต้นต่อด้วย
อดทนหน่อยนะน้อย ตอนที่ฉันรุ่งรุ่ง ฉันก็เหนื่อยแบบนี้ล่ะ แต่อีกหน่อย เธอจะมีทุกอย่างที่เธออยากได้ที่เธอฝัน ถ้าเธอทำเต็มที่กับมัน ฉันจะดันให้เธอดังกว่านักร้องลูกทุ่งที่มีผลงานอยู่ตอนนี้ทุกคน
ทำไมพี่นโมต้องคอยหาเรื่องให้น้อยต้องปวดหัวด้วย
ได้พี่จะไม่อยู่ทำให้สาวน้อยร้อยล้านต้องลำบากใจ